สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผม และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อี พี นี้เป็นคลิปเช้าประจำวันจันทร์นะครับที่สี่เดือน พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับ เข้ามาใหม่อยู่สองแท่นนะครับก็เลยขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับช่องทาง YouTube ได้รับชมกัน อีก วันหนึ่งนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกครับท่านไหนที่เข้ามารับชมช่องโจ๊ก Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็น Power Amp ในส่วนของแบรนด์ TDK นะครับแบรนด์ TDK ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งบริษัทหนึ่งนะครับที่ ผลิต Power Amp นะครับแดงๆผลิต Power Amp ที่มีคุณภาพนะครับเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ TDK TM แปดศูนย์ศูนย์สี่ Mark ทู นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรายอมรับในน้ำเสียงอีกรุ่นหนึ่งนะครับในส่วนของ Power Amp สี่ Channel นะครับ สำหรับตัวนี้จะอยู่ที่กำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่แปดร้อยวัตต์ต่อ Channel นะครับที่ถ้าเอาไปขับข้างละ ดอกนะครับแปดร้อยวัตต์ต่อ Channel นะครับสำหรับตัวนี้ขับสี่คูณสี่ได้สบายๆนะครับ หนึ่ง สองก็ขับ sub bass ไปสาม สี่ก็ขับเสียงกลางไปนะครับในส่วนของสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อย วัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มก็ ขับ ข้างละสอง Channel นะครับสูงสุดจะอยู่ที่สี่โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น power amp ที่ ขับเสียงกลางได้ใสมากนะครับสำหรับตัวนี้ power amp หม้อแปลงนะครับดูด้านใน body นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับตัวนี้ ไม่ได้ผ่านการซ่อมสติ๊กเกอร์ยังอยู่เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ body ครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดกิโลกรัมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมเดี๋ยวผมจะถ่ายในส่วนของ body นะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็น power amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา power amp สี่ Channel นะครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ body โดยรวมนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับตัวนี้ ทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ อยู่ในกล่องนะครับผมพร้อมกล่องอุปกรณ์ครบนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะนะครับผมตัวนี้ เกอร์ยังอยู่ครบนะครับของ TDK นะครับ ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ input นะครับแต่ละ channel นะครับพัดลมระบายอากาศซ้ายขวานะครับสภาพใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น power amp สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ของ ที ดี เค ที่เข้ามานะครับในส่วนของซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ output นะครับออกสู่สัญญาณออกสู่ลำโพงนะครับแล้วก็จะมีตัวสัญญาณ sensitivity ต่างๆนะครับโหมดนะครับ bridge stereo parallel นะครับตัวนี้นะครับผมครบนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับแท่นที่สองนะครับแท่นที่สองก็ติดสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตัวหลังนะครับครบทุกตัวนะครับสภาพใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา power amp ของ ที ดี เค นะครับหรือว่าเอาไปขับเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็ใสๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับแท่นละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับท่านที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเบอร์โทรก็ด้านล่างเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ power amp ที่เข้ามาร้านใหม่นะครับมือสองสภาพใหม่นะครับผมตัวนี้ รายราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อแท่นนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ power amp นะครับที่แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass ที่ยังอยู่นะครับของใหม่ก็มีของแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้านแล้วก็ช่างน็อตนะครับผมมันก็จะเป็นตู้ sub bass นะครับเสียงกลางของจิ๊บก็ยังอยู่นะครับสำหรับตัวตะแกรงขาวนะครับสองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ใบละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น mix นะครับตัวนี้ mix มือสองนะครับอันนี้ยังไม่เช็คนะครับ เป็นตัว เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นของ Yamaha นะครับเป็นงานเกรดนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็จะมีข้อแคกเป็นบางช่องนะครับประมาณ สามถึงสี่ ช่องนะครับเอาไปเช็คเองนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ จะไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับเอาไปเช็คเองนะครับจะมีข้อแคกอยู่ สองถึงสาม ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ผมยังไม่เช็คนะครับถ้าท่านไหนรับก็ เอาไปเช็คเองได้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท Yamaha นะครับผม เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับพร้อมเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ เอฟเฟกต์ใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวจะมีข้อแคกหน่อยนะครับตามสไลด์นะครับฝุ่นนะครับผม สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้จัดไปนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับผม นั่นก็เป็นในส่วนของ power mix power amp นะครับ power amp ก็จะมี รุ่นของใหม่นะครับ Microtech นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับตัวนี้ ตัวบนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวด้านล่างสองแท่นล่างก็จะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่านี่เป็นตัวเมซอนนะครับผมตัวเมซอนของ ช่างน็อตมหาสารคามนะครับสองคูณ หนึ่งเอ่อสองคูณสองนะครับใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นตัวโหลดไม้นะครับ มาฟังน้ำเสียงได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ดอกไว้แล้วนะครับสองใบนะครับผม มาฟังน้ำเสียงได้ครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ Amazon นะครับสองคูณสองนะครับของช่างน็อตมหาสารคาม แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Power Amp นะครับที่ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับเป็นของค่าย TDK นะครับแต่ภาพใหม่นะครับตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ